ไม่กี่ครั้งที่จะได้พูดแบบในพร้อมกันอยู่หลายๆคนนะผมกล้าพูดเลยว่าในความรู้สึกที่ผมมีให้พี่วอกับพี่สองคนเนี่ยคือแม่งก็เท่ากันเว้ยคือผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานอะมันก็คือความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่แบบได้รู้จักกันจริงแบบพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบเป็นอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าสบายใจที่อยู่ด้วยกันทำให้แบบอย่างที่บอกไปเที่ยวไปไหนคืออยู่กับใครตรงเนี้ยก็คือสบายใจหมดแล้วมันก็รู้จักเรื่องแย่ๆของกันและกันแล้วมันรับกันได้หมดเลยอะมันไม่ได้มีอะไรอะไรผิดก็สอนกันไปมันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาว
ครับ
ถึงแม้ว่าในอนาคตจะไม่ได้เจอกันแต่ความสัมพันธ์แม่งคือเท่าเดิมในความรู้สึกผมนะ อะไรครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะก็บอกเลยว่าศุภาลัย
ครับ
EP นี้นะเป็น EP special นะที่ทำให้พวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยได้มาฟอร์มทีมกัน
ครับ
ซึ่งไม่บ่อยไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยในการแบบมาทำงานร่วมกันพร้อมหน้ากัน
อืม
4 คนอย่างนี้นะฮะก็คือสนุกมากและที่สำคัญนะครับได้ใช้ space ดีๆของศุภาลัยด้วยนะครับโอ้โหบ้านใหญ่ 3 ชั้นแบบนี่เหมาะกับแบบลูกคุณชายทั้งหลายนะฮะมาจากไหนนะครับเนี่ย
อ่า
ผมมาจากฝรั่งเศส
โอเคคุณนะ
เศษฝรั่ง
เนี่ยมันก็ยังได้เรื่อยๆนะฮะเป็นยังไงล่ะอ๋อก็
กำเนิด กำเนิด